สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ ทุกคนค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ สูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะทุกคน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่ใจให้เนาะค่ะทุกคนค่ะ ให้ดูเลขเด่นประจำวันไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะพี่น้อง ก่อนที่จะไปคำนวณวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เราไปดูวันที่ สิบ ก่อนเนาะพี่น้องค่ะ วันที่ สิบ นะคะพี่น้องรุดอีกแล้วนะคะ ทุกคนเหมือนว่าช่วงนี้นอยสามัคคีจะสลับเข้าสลับจุดเดี๋ยวพี่น้อง เมื่อวานนี้เข้านะคะ ทุกคนวันวันที่ สิบ หลุด วันที่ สิบเอ็ด อาจมาก็ได้ เราก็ไม่สามารถทราบได้ค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้จะสลับจุดเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องสลับหลุดค่ะทุกคน จะให้เด่น สี่ และ เก้า นะคะ บนมา ศูนย์ ศูนย์ สอง ล่าง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะพี่น้อง หลุดนะคะทุกคนมาติดเลขเด่นประจำวัน สอง ค่ะทุกคนค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อวันที่ สิบเอ็ด นะคะทุกคน วันที่ สิบเอ็ด นะคะทุกคนค่ะใจให้เด่น หนึ่ง และ สี่ นะคะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะสูตรนี้คือสูตรวิ่งลูดเด้อพี่น้องเด้อส่วนคู่ที่ใจจับให้คือการหาความน่าจะเป็นนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวที่วิ่งรูดที่ใจให้ก็ดูเลขเด่นประจำวันไว้เป็นแนวทางท้ายคลิปได้เลยนะคะ เรามาดูนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่ค่ะสี่หนึ่งสี่หกสี่สองวันนี้นะคะใจมักหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะมัก มักกะตามน้ำใจได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะผ่านได้นะคะ ทุกคนทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ใจจะห้อยให้ทุกวันนะคะ พี่น้องคะ เผื่อเป็นแนวทางในคลิปต่อไปได้นะคะเผื่ออกหักพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะ อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหก เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ นี่คือเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน มักบอกพี่น้องคะ มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องคะบ่มักก็ผ่านคือเก่านะคะ พี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกมื้อนะคะ ทุกคนค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ